เขาก็เจอกันทางนั้นแหละ แล้วเขาก็อยู่2 คืน3 คืนแล้วก็กลับกัน ผีกวนเขาบอกมาดึงมาล้างไม่ให้นอน
เห็นเป็นงูกันบ้างเห็นเป็นมือมาโอบมาอะไรกันบ้างอย่างเงี้ย
นี่คือเรื่องราวสุดลี้ลับในวัดร้างกลางป่าบนยอดเขาโชคชนาง บริเวณหมู่ 3 หลังเขื่อนสรีดภงส์ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย จนทำให้เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทีวีรายการดัง รวมทั้งพระธุดงค์และชาวบ้านต่างถิ่น แห่กันไปพิสูจน์ความเฮี้ยน สัมผัสสิ่งลี้ลับ พร้อมกับปักกลดฝึกจิต ปฏิบัติกรรมฐานกันไม่ขาดสายตลอดเกือบ 4 ปีที่ผ่านมาในคราวนี้ลุงเกลี้ยงวัย 67 ปี ชาวบ้านในพื้นที่ได้เล่าให้ฟังว่าวัดร้างแห่งนี้ เดิมเป็นสำนักสงฆ์แต่ชาวบ้านเรียกวัดโชคชนาง หรือวัดหลวงพ่อสายัน สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2506 บนเขามีกุฏิเจดีย์พระพุทธรูปปางลีลาสูง 4 เมตร และบันไดนาค 876 ขั้นที่ยังสร้างไม่เสร็จ ก่อนจะกลายเป็นวัดร้างมานานถึง 34 ปีกระทั่งตกเป็นข่าวโด่งดังเรื่องความเฮี้ยนผีดุ จึงทำให้มีผู้คนจากทั่วสารทิศแวะเวียนมาพิสูจน์กันตลอด ส่วนใหญ่ที่มาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าที่นี่นั้นเฮี้ยนสมคำร่ำลือจริงๆ เพราะเจอทั้งผีเปรตผีตายทั้งกลม เสือสมิง วิญญาณคนโบราณรูปร่างสูงใหญ่ปรากฏกายให้เห็น รวมทั้งงูยักษ์ เมืองลับแล เสียงคนมาเรียก และเสียงคล้ายคนร่วงจากต้นไม้ดังตุบ แต่ที่หลอนที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องมือผีโผล่ขึ้นมาจากดิน แล้วโอบกอดรัดพระธุดงค์จนไม่สามารถนั่งสมาธิต่อไปได้
มีหลายอย่าง เห็นเป็นงูกันบ้างเห็นเป็น มือมาโอบมาอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยพระดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขามีจริงหรือเปล่าครับ
มีทั้งพระมีทั้ง ชาวบ้านที่มา
ชาวบ้านครับ
โดยในตอนนี้ก็มีพระธุดงค์2รูปมาปักกลดที่นี่ เริ่มที่หลวงตาราน พระธุดงค์ที่มาจากจังหวัดเชียงราย
เดินทางปฏิบัติธรรมไปทั่ว
บอกว่าได้รับนิมิตให้มาปฏิบัติธรรมจำพรรษาที่วัดร้างแห่งนี้เป็นเวลา3 เดือน โดยไม่ฉันข้าว ฉันได้แต่ผลไม้และนั่งสมาธิ ฝึกจิตภาวนาอยู่ตรงใต้ต้นไทรใกล้บันไดทางขึ้นมา 20 วันแล้ว ซึ่งก็ยังไม่เคยเจอผี เห็นแต่รุกขเทวดาในนิมิตเท่านั้น
หลวงตานะมาจากเชียงราย เดินทางปฏิบัติธรรมไปทั่ว ในนิมิต เขาได้บอกให้หลวงตามาจำพรรษาณสถานที่ตรงนี้เขาให้ทำปฏิบัติอย่างนี้3 เดือนเต็มๆโดยที่ ข้าวไม่ต้องกินฉันแต่พวกผลไม้เท่านั้นแหละ
ส่วนพระอาจารย์ไก่ทอง พระธุดงค์ที่มาจากจังหวัดราชบุรี บอกว่ามาจำพรรษาอยู่ในกุฏิร้างวัดนี้ได้2 เดือนแล้ว ซึ่งก็ยังไม่เคยเจอผีเช่นกัน แต่ท่านก็ได้เล่าว่าพระธุดงค์ที่มาก่อนหน้านี้เจอกันแทบทุกองค์ อยู่ได้แค่ 2-3 คืนก็กลับเพราะว่าผีมากวน มาดึงมารั้งไม่ให้นอน แต่ส่วนตัวอาตมาเชื่อว่า ถ้าถือศีลภาวนาปฏิบัติดี เราก็จะอยู่ปฏิบัติธรรมได้โดยไม่มีผีเจ้าของสถานที่มารบกวน
อาจารย์มาไม่เจอเลยแต่คณะก่อนหน้านี้ เขาก็พูดให้อาจารย์ฟังใช่ไหมว่าเขาเจออะไร
ใช่ <laughs> เขาก็เจอกันทั้งนั้นแหละ
อืม
แล้วเขาก็อยู่2 คืน3 คืนแล้วก็กลับกัน แล้วองค์ล่าสุดนั้นก็เจอผีกวนเขาบอกมาดึงมารั้งไม่ให้นอน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ